ท่านรองปลัดกระทรวงคมนาคม คุณสรพงษ์ไพฑูรย์พงษ์เนี่ย ในฐานะประธานคณะทำงาน พิจารณาผลกระทบจากการปรับอัตรา ค่าจ้างบรร ค่าจ้างบรรทุกคนโดยสารแหม ชื่อภาษาราชการเนี่ยท่านก็ตั้งให้มัน ให้มันยาวเหยียดแบบนี้ เอาเป็นว่า คณะทำงานพิจารณา เรื่อง ค่าโดยสารแท็กซี่ก็แล้วกันแท็กซี่มิเตอร์นี่นะครับ บอกว่า มีข้อเสนอ ขอปรับค่าโดยสารแท็กซี่เพิ่มขึ้น เพื่อให้มันสอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ แต่ก็น่าเห็นใจนะท่านผู้ฟังครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมาเนี่ย แท็กซี่เขาก็ยังใช้อัตราเดิมอยู่ นะฉะนั้น ถึงเวลาที่คงต้องพิจารณา ผมไม่ไม่ขัดข้องนะ แต่ว่า ต้องมีเงื่อนไขต้องมี มีปัจจัยที่จะต้องพิจารณากันว่า ขึ้นไปเท่าไหร่ จะเริ่มสตาร์ทเท่าไหร่ ขึ้นไปนั่งปุ๊บเนี่ย จะต้องเริ่มให้ผมเสียเท่าไหร่ คุณลุงแท็กซี่เขาจะได้เท่าไหร่ มันต้องมีปัจจัยองค์ประกอบเพิ่มขึ้น นะเพราะว่า ทุกวันเนี่ยโอ้ย เงินค่าแรงค่าจ้าง มันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมีแต่เขาจะลดต่างหาก ค่าครองชีพมันก็มากขึ้น นะในส่วนของพวกผมนะผู้โดยสาร ภาระของทางคุณลุงแท็กซี่ผมก็เข้าใจ ว่าค่า เชื้อเพลิงมันก็มากขึ้น นะแล้วก็ไม่ได้ขึ้นมานานแล้วเนี่ย ก็เอาสมเหตุสมผลก็แล้วกันนะครับ